ก็เรื่องอื่นผมก็ไม่ค่อยอยากจะพูดเช่นอีจีฮีเยหรือพี่จีซูของเราเนี่ยแม่งใช้แต่ปืนเว้ยไอ้เหี้ยแม่งเป็นลูกศิษย์ของเซียนดาบ แม่งใช้ปืน AWP ยิงปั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 งอย่างเกมออนไลน์กูโคตรเซ็ง แล้วก็ที่สำคัญเลยนิสัยของคิมดกจาครับ อันนี้แม่งสำคัญแบบสำคัญโคตรๆครับว่าปกติถ้าเราอ่านในมันวาหรือในนิยายเนี่ยคิมดกจาจะมีแผนอะไรบางอย่าง เพื่อทำให้เขารอด จากเหตุการณ์นี้ไป2ถึง3ขั้นเสมอ และจะไม่บอกคนรอบข้าง แล้วจะแบบเซอร์ไพรส์ว่าอ๋อกูทำอย่างนี้เพราะอย่างนี้นะ มันมีความฉลาดเหมาะสมสำหรับคนที่รู้ล่วงหน้าแล้ววางแผนไว้ว่ากูจะทำอย่างนี้ มันจะออกผลลัพธ์อย่างนี้ แล้วมันจะได้อย่างนี้นะ เพราะว่ากูรู้เรื่องโลกนี้มาก่อน แต่ในหนังเนี่ยแม่งจะเป็นแบบกูรู้ว่าแม่งจะมาอย่างเงี้ย กูก็เลยไม่ทำเพราะกูเห็นแก่ตัว คือในมันวาเนี่ยพระเอกเนี่ยมันก็ไม่ใช่คนดีขนาดนั้นนะครับ แต่มันก็จะช่วยคนที่มันอยากช่วยด้วยแผนการของมัน แบบซับซ้อนว่าพอกูทำแบบนี้กูจะสามารถช่วยทุกคนที่กูอยากช่วยได้ แต่คือในหนังเนี่ยแม่งอยากช่วยทุกคนแบบตื้นเขิน แล้วแม่งก็แบบเห็นแก่ตัวแบบตื้นเขิน กูรู้ล่วงหน้า กูมายืนอยู่ตรงนี้ กูจะปลอดภัย พวกมึงเป็นยังไงก็ช่าง เพราะว่ากูต้องเอาตัวกูรอดก่อน คนอื่นช่างแม่ง แล้วคนอื่นก็แบบว่าโอ้ยเฮียไปเถอะปะแล้วแบบเฮียมันถูกกดดันนะเราต้องช่วยเขาแหละ เพราะว่าถ้าเราไม่ช่วยเขาเนี่ยเราก็เป็นคนเห็นแก่ตัว ซึ่งในมันวามันไม่ใช่แบบนี้ ในมันวาเนี่ยมันอยากช่วยทุกคนโดยมีแผนการ ไม่ใช่ต้องให้ความน่าสงสารของคนอื่นมาบีบให้มันอยากช่วยเว้ย คือมันอยากช่วยด้วยตัวมันเองด้วยแผนการอะเข้าใจปะคือเรื่องนี้ก็คือไม่ได้เลย และที่ทำให้ผมหงุดหงิดที่สุดเป็นอันดับสุดท้ายในเรื่องนี้ก็คือฉาก iconic ตอนที่ผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่าเชี่ยแม่งเท่มากก็คือ ฉากที่ยูจุงยอกมันจับคิมดกจาตรงสะพานแล้วมันก็จะมีบทสนทนาเกิดขึ้นใช่ปะ แล้วพอถึงบทสนทนาสุดท้ายอะยูจุงยอกมันจะถามคิมดกจาว่าสรุปมึงตอบมาว่ากูจะปล่อยมึงหรือไม่ปล่อยมึง ด้วยความที่คิมดกจาเนี่ยมันรู้นิสัยของยูจุงยอกหมดเปลือกเพราะมันอ่านนิยายเรื่องนี้มานานแล้วมันก็รู้ล่วงหน้าด้วยว่ายูจุงยอกมันเป็นคนแบบไหนอะคิมดกจามันก็เลยจะพูดแบบว่าเป็นคำสบถด่าก็คือแบบปล่อยมือเน่าๆของแกไปซะแล้วยูจุงยอกก็จะปล่อยแล้วยูจุงยอกมันก็จะยิ้มว่าเออมึงคือผู้เผยวจนะจริงๆด้วย คือมันเป็นเสน่ห์ iconic มากเลยเนี่ยมันคือฉากเนี้ย เนี่ยมันคือฉากเนี้ย เห็นนะปล่อยมือเน่าๆแล้วมันก็ปล่อย เสร็จปุ๊บ พอปล่อยหล่นไปใช่ปะ เห็นนะแล้วมันก็จะเป็นหน้ายูจุงยอกยิ้มแล้วก็แบบเออมึงคือผู้เผยวจนะจริงๆนะไอ้เหี้ยแต่ฉากนี้ในหนัง แม่งไม่มีเสน่ห์แบบนี้เลยเว้ยแม่งไม่มีเลย แม่งเป็นการแบบคิมดกจาแบบพูดแถวตัวรอดไปเรื่อยอะแล้วยูจุงยอกก็ไม่มี moment แบบเนี้ย โคตรเซ็งครับบ่นมาขนาดนี้ถามว่าให้คะแนนเท่าไหร่ให้ 2 แบบ ถ้าผมไม่เคยอ่านมันวาหรืออ่านนิยายมาก่อนผมให้เรื่องนี้สัก5สัก6ครับ แต่ด้วยความที่ผมเป็นคนอ่านนิยายและอ่านมันวามาก่อน แล้วผมได้ดูเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าเอาไปครับ3คะแนนครับ3คะแนนที่ผมให้การแสดง cast แล้วก็ช่วงต้นๆเรื่องที่มันตีความใหม่ ซึ่งมันเหมือนว่าดูดีเว้ยแต่สุดท้ายแล้วตอนท้ายเรื่องเนี่ยแม่งเอามาทำเละเทะหมดเลยครับแล้ว